โอเคมา กราบสวัสดีครับผู้อยู่เกม Toram online เช่นเคยกับผมมุชิโกมะคนเดิมเพิ่มเติมเคยบรรลุเรือได้กระโดดนาวาแห่งสายลมขึ้นไปได้สำเร็จแม้ก็จะอ้าว จากความรู้อันคลุมเครือของครูนอนช่วยให้นักวิชาการเอลฟ์สามารถใช้เวทมนต์อู้อ่านยังไม่จบเลยเว้ยจะไปไหนแล้วเนี่ย หืม หืม โอเค ใกล้จะออกเดินทางกันแล้วสินะโลกอื่นอย่างโทรัมจะเป็นสถานที่เช่นเนเช่นไรที่ยังไม่มีใครรู้ แต่มันเป็นฐานที่มั่นของโคอินูเบียไม่ผิดแน่ดังนั้นควรระวังตัวให้กันให้มากอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด โทรัมน่าจะเป็นโลกที่แตกต่างจากทางนี้อย่างสิ้นเชิงตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบ ย่างเข้าย่างลงไป นอกจากโคอินูเบียแล้วก็น่าจะมีอันตรายอื่นๆอีกไม่น้อย อย่าฝืนนะทำอะไรจนเกินตัว กันกันรู้ไหม อืมเข้าใจละ ขอโทษนะแต่ฝากฝากดูแลครูนอนด้วยไงซะเธอก็มีหน้าที่ต้องเป็นผู้นำในให้ชาวมิสลูน่า หากก็เจออันตรายอะไรให้ก็ให้ความช่วยเหลือเธอด้วยอืมเข้าใจละ ฉันเองก็ขอร้องด้วยอีกคนตั้งแต่ตอนยังเล็กไอตอนยังเล็กเด็กคนนี้ก็ชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในในที่อันตรายบ่อยๆแถมครั้งนี้ก็ยังเป็นโรคอื่นอีก ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะทำใจให้สบายผ่อนคลายลงสักหน่อยสิ ฝากบอกครูนอนด้วยว่าข้ากับคูโรคูโรคูโรนี่จะเป็นช่วยจะช่วยดูแลประเทศให้ จนกว่าเธอจะกลับมาดังนั้นจงไปเรียนรู้และดูสิ่งต่างๆให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมา ถ้าเช่นนั้นขอฝากดูแลเธอด้วย อืมเข้าใจละ จะดูแลดีๆเลยล่ะ อ๋อใช่แล้วเอานี่ไปด้วย มันน่าจะมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะ หืม อะไรเหรอได้รับเครื่องรางแห่งเทพ อืมขอบคุณมาก หืม พวกข้าต้องการที่จะตามมาคุ้มครองท่านต่อไปได้โปรดอนุญาตให้พวกเราขึ้นเรือไปด้วยนะคะ อืมได้สิไม่มีปัญหา อืม เอ๊ะรอด้วยสิ ฮะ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  เฮ้ยเฮ้ย เอาชุดไปให้ให้ ให้เขาใส่เนี่ย เอ๊ะ นี่น่ะเหรอ เป็นไงบ้างอ่ะ ฉันเลือกเองแล้วก็กับมือเลยนะ จะปล่อยให้เขาสวมมาแต่ชุดเสื้อคลุมโสมๆมันนะโสมๆนั่นนำไปตลอดได้ไงล่ะ จริงไหม ฉันพยายามเร่งช่างตัดชุดให้รีบทำให้ทันก่อนเราก็จะออกเดินทางเลย อืม ไม่ต้องไปกังวลไป มันไม่แพงเลยสักนิด ฉันบอกว่าไป นี่เป็นชุดที่ต้องใช้ในการปฏิบัติภารกิจสำคัญของพระราชา พระพระราชาเลยต่อราคามาจนหนำใจเลยล่ะอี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  อืมให้ตายสิ โอเค ในเมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเถอะ เอาล่ะเราจะไปสถาสถานที่ใหม่ที่ผมไม่ค่อย รู้และไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> เฮ้ย โอ้ยว้า ว้าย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 เฮ้ยขับให้มันนิ่มกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ก็อะก็การอ่านเนี่ยทิศทางลมเพื่อให้นาวาแห่งสายลมเคลื่อนที่ ได้อย่างมั่นคงอ่ะโอ้ยมีเทพธิดาแห่งสายลมสตอเมียเท่านั้นถึงที่ทำได้ฉันไม่เคยเรียนมาน่ะ หา นี่เธอเป็นเทพแห่งความปลอดภัยในการเดินทางไม่ใช่หรือไงทำอะไรหน่อยได้ไหม หา ยังจะนอนอีกเหรอ ตอนตอนที่นาวาแห่งสายลมกำลังบินอยู่นาวานาวีไม่ตื่นขึ้นมาหรอกว่า เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งที่มอบพลังมอบพลังขับเคลื่อนให้นาวาแห่งสายลม ฮะ อยู่ดีก็พูดอะไรที่ไม่รู้เรื่องออกมาหมายความว่ายังไงกัน กล่องนั่นนะคือเตาพลังงานของนาวาแห่งสายลมนาวีสามารถแปลงแปลงพลังงานต่างๆที่อยู่ใน ที่อยู่ในน่านฟ้ามาเป็นพลังงานขับเคลื่อนในให้นาวาแห่งสายลมได้ ฉันแค่ได้ยินมาจาก จากท่านสตอเมียส่วนเรื่องยากๆไม่ต้องถาม ไม่เอ้ยไม่ต้องมาถามฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฟนะ แบบนี้ก็แย่นะสิ ว้าย ฮะ ว้า นั่นที่จักรพรรดิดีที่โคเอโคเอโนเวียเคยใช้ คุณคุณเลคุณเลลิซ่าทำไมถึง ข้ารอเวลานี้มานานแล้วที่จะได้ให้พวกท่านเอาชีวิตมาสังเวยที่นี่ ฮะ แก นี่เธอช่างคล้ายกับจอมเวทเอลที่กลายเป็น monster ในเนินกวดแต่ดูเหมือนดูแต่ดูอันตรายกว่ากันเยอะเลยนะ มีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่มีรูปร่างติดต่อติดอยู่ตามตัวดูเหมือนจะว่าจะแข็งแกร่งกว่า monster ที่ถูกคริสตัลครอบงำในเนิ่นเนิ่นกวดซะอีก มมันคือโคเอลูเมียงั้นเหรอนี่มันเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย พวกยาม หน่อยแน่แก คุณเราจะจัดการเจ้าพวกนี้เองเธอควบคุมนาวาแห่งสายลมเอาไว้ให้ดีแล้วก็แล้วกัน เข้าเข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะต่อยเขาสักสองหมัดหน่อยนะเถอะเพื่อแก้แค้นในสามคนนั้น ไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นตัวร้ายเลดิซ่าปะทะโกมะ มา โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว มึงลดคิเลตกูด้วยเหรอเฮ้ยขี้โกงนี่หว่า โอเคก็พอตีเข้าอยู่ หลบ อืมโอ้โห ต้องโจมตีแรงๆหน่อยละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เฮ้ย โอ้โหแล้วมึงจะชาร์จ ขอถอนตัวก่อน เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดคอมโบใหม่ก่อนแป๊บ แม่ง ไปไม่ค่อยเข้าด้วย เวอร์ชั่นชีวิต เวท ขี้เกียจมาชาร์จมานาแล้วแหละ เดดิซ่า ห่างแค่สิบเรื่องเองเขาไม่เป็นไรหรอก เออผมรู้ pattern ของมันแล้วจะเล่นมันยังไง เดี๋ยว โอ้โหเกือบ เฮ้ย เฮ้ย มา โอ๊ย หนึ่งมัดพิชิตของผ่านเป็นไง อืม เดี๋ยวไปนึกว่าจะติไม่ไม่ ธาตุไฟดูดอีกแล้วเหรอ ไม่เกือบ มา เฮ้ย รอให้มันระเบิดก่อนแล้วก็รอไอ้นี่ด้วย โอเคปล่อย อืม เล่น pattern เดิมแบบนี้มันก็เล่นหมูสิ เฮ้ย หนึ่ง สอง มาอืม แกหลอกแกหลอกใช้ฉันมาตลอดเลยใช่ไหมไอเรลิซ่า อันนี้ไปแดก การโจมตีแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเพราะแกมันช้าเกินไปไง มุนดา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  <laughs> ว่าประโยชน์แกช้าเกินไป ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย โอ้โห นึกว่าอยู่ห่างแค่หนึ่งเมตรแล้วมึงจะลดคิดอีกทำ ทำประแสงอะไรวะเนี่ย เอา เอา เอาก็ติด โอ้โห โอ้โห อีอะบัก ฮึบลบ ลบไม่ทัน ลบไม่ทันโทษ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 แม่งเอ้ย บอสนี้ถือว่า ถือว่าสู้ง่ายแล้วก็ไม่ยากด้วย อืม ครึ่งหลอดแล้วนะเจ๊ ครึ่งหลอดแล้วนะ อืม ฮึบลบ อืม พุ่งสามครั้ง รู้ไอ้ท่านี้ ชิบหาย <laughs> ลืมไปท่า ลืมท่านี้ไปสัก ลืมท่านี้ซะงั้น เอาใหม่ จึ๊ก อื้อหือ อืม อยู่ห่างก่อน อยู่ห่างก่อน โอเค โจมตี รู้สึกว่าใช้รัดมันจะแรงกว่านะ <laughs> รู้สึกนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้รัดแล้วจะแรงกว่า พุทลบ อื้อหือ โอ้โห เดี๋ยวนี้ ฮึด ลบ อื้อหือ ลบอืม อีกนิดเดียวจะตายละตายละ อ้าวเฮ้ย มีสองมีสองชีวิตเหรอ สามว้าย รอดได้ไงวะ งงเลย ใช้ใช้ท่าตรงยีนั้นหรือเปล่า แล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย แคบก็แคบเนาะ เออได้จังหวะพอดี ตอนนี้ผมใช้สมาธิอยู่ บอสตัวนี้มันมาก ไม่อยากลดไม่อยากลดเลเวลมันเลย อืม เข้าใจ pattern มันอยู่แต่ว่าฉันตีตีมันไม่ได้เว้ย ว้าย แล้วแล้วกูจะดูออกไงว่ามันจะลดลงอุกกาบาตมันจะลงตรงไหนวะ จะดูออกยังไงเอเลดิซ่าขี้โกงชิบเป๋งเลย แล้วกูจะดูออกยังไงวะเนี่ย ถามหน่อยเฮ้แล้วกูจะดูออกยังไงให้ อื้อหือ โอ้ยโอ้โหปล่อยสองลูก หมด อืม ต้องใช้ Sonic Wave แล้ว เล่นเล่นโจมตีขนาดนี้แล้วกูเข้าไปยังไง กูถามจริงเถอะ โอ้ย เข้าไม่ได้เลยเว้ย กูเกือบโดน คือกูเข้าไม่ได้ <laughs> โอ้ยตีไม่ได้เว้ย สวยหายสักที กว่าจะหายเนาะ โอ้โหกลับมาใหม่ เฮ้ยแล้วกูจะเอาชนะมึงไงวะเนี่ยมึงเล่นท่าแบบเนี้ยกูไม่มี กูไม่มีหนังสือ reset skill นะเว้ย เพื่อจะเอา skill ไอ้นั่นน่ะ skill ตีไกลอะไรนั่นน่ะ แล้วกูเข้ามาไม่ได้เว้ยกูเข้าไม่ได้ เนี่ยดู จี เอ็ม มึงเอาดีไซน์บอส skill บอสไงวะเนี่ยกูเข้าไม่ได้เว้ย มึงให้ carry มาตีได้ไงวะ โอ้ยกูตีไม่ได้เว้ยมึงให้ carry มาตีเถอะ แคบก็แคบเนาะ มึงให้ carry มาตีเถอะ กูตีไม่ได้เว้ยกูตีได้แค่สองเมตร แล้วอย่างนะกูไม่มี skill ไอ้นั่นด้วย skill ตีไกลอะแหละไม่มีเว้ย มึงจะเลิกได้ยังฮะ เออ ที่จริง ที่จริงจะสู้สนุกกว่านี้นะถ้าเกิดไม่ใช่ตัวระยะแบบนี้โอ้โหโคตรแคบเลยแล้วกูจะหลบไงวะ อ่ะอ่ะซิกแซกซิกแซก มันเข้าไม่ได้ กูจะพูดไงวะเนี่ยกูเข้าไม่ได้เว้ย เออโอ้โหเกือบตาย อืม เฮ้ย แล้วกูจะเข้าไงวะเนี่ยไม่เกย เอาจริงๆนะ บอสน่าจะคำนึงถึงไอ้ กูจะดี skill จริงๆดี skill เนี่ยแล้ว จี เอ็ม ก็ไม่แจกให้ด้วยนะตอน เออเจริญพร กูไปสู้แม่งนะไอเรลิซ่าไอเรลิเซอร์อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ยกูตีไม่ถึงเว้ยกูตีได้แค่สองเมตร แถมกูไม่ไม่มี skill พอจะ up ไอ้นี่ด้วยไอ้ skill เวทอะไรนะที่ชื่อ โซนิกเวฟ นั่นแหละ ฆ่ามันหน่อยสิ มึงนี่ก็คงกระพันบ่อยจริงอืม เออเอออา แย่แล้วคุณเลลิซ่ากำลังจะหายไปเพราะถูกโคเอนูเบียกลืนกินเข้าไปแล้ว น้ำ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 ดิเอาน้ำเลย พูด เอื้อ เขายังเชื่อยังมีชีวิตอยู่ ว้าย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 เฮ้ย ว้าย ว้ายว้ายอาโนโนะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอจะไปไหนจะไปที่ไหนกัน คือผมสู้ไม่ได้จริงๆนะ ระยะตีของผมแค่สองเมตรไม่ได้ ไม่ไม่สามารถตีไกลได้กว่านี้แหละ ผมไม่ได้ผมไม่ได้อัพไอ้ skill Chariot กับ Sonic Wave มาก็เลยไม่ก็เลยเสียเปรียบไปแหละ <laughs> ดูงี้นะอัพมาดีกว่า หึ ริมน้ำศักดิ์สิทธิ์ โคตรจะศักดิ์สิทธิ์เลย ไม่แน่ใจว่าหลังจากถูกเหวี่ยงลงมาจากนาวาแห่งสายลมแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ดูเหมือนว่าจะมาถึงแผ่นดินของโทรัมแล้ว หึ เครื่องรางแห่งเทพที่ได้รับมาจากอูบิกาอุสฉีกขาดไปแล้ว ที่ตกลงมาโดยไม่มี ไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยอาจจะเป็นเพราะพลังแห่งเทพที่อยู่ในเครื่องรางนี้ช่วยเอาไว้ อืม อาโนโนะ เป็นไงบ้าง ไฮที่นี่ที่ไหน เปียกโชนขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เป็นไรแสดงว่าอาโนโนะไม่ใช่ร่างของโคอินูเบียที่แท้จริง แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงร่างที่ถูกที่แยกหลุดออกจากออกมาจากโคอินูเบีย อืม ไปที่ป่าแห่งความอึดทึก โอเคมา ก็สำหรับเกม Toram online ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อแหละ ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน